มีหนังสือลงว่าอักษรย่อฟอฟันโดนแฟนเก่าพี่เติ้ลธนพลโกงกันเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยโยงเป็นเรา
มีข่าว ครับผม ไม่มีนะไม่มี
ส่วนตัวรู้จักไหมคะ
มาโกงผมเหรอ
อ่า
เออไม่มีนะไม่มี แต่ว่า
อ่า
หรือเขาโกงก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เพราะ
เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิด
พี่ฟิล์มมองตรงเลยค่ะ
ว่าของโอเค เพราะว่าของผมนี่ ก็ทำธุรกิจเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครคือแฟนเก่าเติ้ลหรือว่าไม่รู้ว่า
อ่า
คนที่มาโกงเนี่ยคือคนไหนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าทำธุรกิจเยอะมันมีอยู่แล้วอะครับไอ้เรื่องโกงตรงจุดไหนเนี่ยแต่เราไม่ได้ไปสนใจเพราะว่าถ้าสนใจไปมันเรามีชื่อเสียงอะครับ
อ่า อืม
ถ้าเราไปมัวแต่ไปฟ้องร้องหรืออะไรเงี้ยมันก็วุ่นวายเปล่าๆแต่ว่าพูดตรงนี้คือผมคงไม่ได้ถูกเขาโกงครับ
แส แสดงว่าของเราเองในธุรกิจเราก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มีกรณีแบบนี้
ประจำครับประจำประจำครับเป็นเรื่องปกติของคนทำธุรกิจครับแล้วผมไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวผมทำเยอะมากครับทั้งบริษัททัวร์ทั้งความงามทั้งร้านอาหารหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะแต่เราก็ไม่ทราบว่าคนที่โกงนั้นเป็นแฟนเก่าของพี่เติ้ลหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเขาคงไม่มาโกงผมหรอกครับ
เคยหุ้นกับพี่เติ้ลทำธุรกิจ
อืม ไม่เคยเลยครับ
ส่วนตัวรู้จักพี่เติ้ลไหมคะ
รู้จักครับรู้จักเติ้ลครับ
อืม
มีธุรกิจไหนที่แบบเสียตังค์ไปเป็นแสนถึงขั้นนี้
มีไหมคะพี่
โอ้โหผมก็เสียไปหลายเคสนะครับเออแต่ว่าอย่ามันก็คือประสบการณ์ชีวิตอะครับ
ด้านไหนอะไร
ค่ะ
เออผมไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปว่าใครครับ
อย่างที่บอกว่ารู้จักกับพี่เติ้ลเนี่ยพี่เติ้ลเคยติดต่อใครที่ให้เราทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เรามีจะกลับไปเช็คไหมคะพี่ฟิล์ม
ไม่มีครับไม่รู้จะกลับไปเช็คทำไม
<laughs> อ่า
ครับผมมันก็ผ่านไปแล้วแล้วผมก็ต้องบริหารธุรกิจของผมแล้วก็ต้องประคองธุรกิจของผมให้ก้าวหน้าต่อไปครับเราคงไม่ได้มีเวลาว่าจะไปจับใครโกงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไว้ใจทุกคนนะครับ
อืม
แต่ในธุรกิจของพี่ฟิล์มมีปัญหาใหญ่โตเกี่ยวกับด้านมีคนโกงเงินแต่ว่าอย่างนี้
มีครับมีอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติครับคนใหญ่กว่าผมเขายังถูกโกงกันเลยครับผมเล็กมากเลยก็เป็นเรื่องถ้าถูกโกงเป็นเรื่องปกติครับ
แต่พี่ฟิล์มที่เสียหายไปเยอะสุดมูลค่า
ที่เราเคยเสียหายอะค่ะ
โอ้ก็หลายล้านครับพลาดจากตัวเองก็มีครับพลาดจากถูกโกงก็มีครับ
อืม
อันนี้คือประสบการณ์ชีวิตครับเมื่อก่อนทำ production ทำรายการทีวีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็พลาดจากตัวเองก็หลายสิบล้านครับ
ครับ
ครับ
อืม
คือมันคือประสบการณ์ชีวิตครับคือผมมองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นครูหมดครับไม่ได้มองว่าจะไปเอาแค้นเอาอะไรใครครับ
ไม่ได้เก็บมากลัวมากังวล
ไม่มีเลยครับแล้วก็ให้อภัยทุกคนครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะที่แบบว่า
<chuckles>
อาจจะเป็นไปได้ครับ
อาจจะเป็นไปได้
ตามข่าวนี้แต่เราอาจ
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องเลยครับ
แต่เราก็ไม่ยืนยัน
เออ
เพราะว่าผมก็ทำธุรกิจของผมครับ
อืม ค่ะ
กลัวมันจะมีปัญหาตามมาไหมครับเพราะคนแบบเข้าใจผิดคิดว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขามาสืบมาอะไรอย่างงี้ต่อ
ไม่น่ามีนะครับเพราะผมก็ไม่เคยไปทำร้ายใครแล้วก็ไม่เคยไปว่าใครด้วยครับมีแต่รับไว้เองครับ ครับ
<chuckles>
ก็เอาเป็นว่าโดนโกงแต่ไม่ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นคนนั้นอะไรอย่างนี้ไหม
แต่ว่า ใช่ค่ะ
เอาว่าผมไม่ถูกโกงดีกว่าครับ
เออ
เออครับเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องไปว่าเขาเอาอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่แฟนพี่เติ้ลด้วยใช่ไหม
ค่ะ พี่เติ้ล
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คะที่มาโกงเรา
เราก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ไม่ใช่แน่นอนครับ ใช่ครับผม ขอบคุณ